ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่หน้าออฟฟิศของ psgroup นะครับซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมาทดสอบคัน Komi Tyson นะครับว่าการงัดนะฮะความเหนียวของมันเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคแชมป์ลุย เออเขาไม่ธรรมดางัดแม่งเก้าสิบเลย เออ กดเข้าไปพี่บัตรกดเข้าไปกดไปเข้าไปกดไปเข้าไปตั้งเนี่ยตั้งโอ้โหดูฮะ เป็นไงฮะอือหือ
โอ้โห
อือหือ เมื่อกี้นี่ฮะการทดสอบในครั้งแรกนะครับก็คือเรางัดกับขวดน้ำนะครับซึ่ง ขวดน้ำเนี่ยน่าจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับหรือประมาณกิโลหน่อยๆนะครับตอนนี้องศาในการงัดเนี่ยตัวตัวตัวน้องแชมป์เนี่ยครับอยู่ที่สูงกว่านะครับการงัดเนี่ยองศาของมันเนี่ยมันก็จะเยอะกว่านะครับ แล้วตอนนี้เราเพิ่มละขวดน้ำไปขวดหนึ่งนะครับน้ำหนักรวมเนี่ยน่าจะอยู่ราวๆประมาณสามกิโลน่าจะเกินสามกิโลนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองงัดกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าคันนะครับ Komi Tyson เนี่ยจะรับได้ไหมนะฮะตอนนี้นะครับ น้ำนะครับสองขวดเต็มๆนะครับ กับการงัดจากที่สูงนะฮะโอเคเมื่อกี้เนี่ยขวดเดียวผ่านฉลุยเลยนะฮะ รอบนี้เรามาลองสองขวดกันว่าจะรุ่งหรือจะร่วงนะครับโอเค ลุย ครับผมนะฮะเราก็มาถึงจุดทดสอบอีกจุดหนึ่งนะครับก็อันนี้ฮะคัน Komi Tyson นะครับ กับสายโคมิเพนะครับ พี อี สิบ นะครับ นะฮะรอบนี้เราจะมางัดกับน้องๆฮะอีกสองคนนะครับด้วยคันเบ็ดนะครับแต่วิธีงัดจะเป็นแบบไหนและทดสอบการทดสอบจะเป็นไงเนี่ยเดี๋ยวติดตามนะครับไอ้ลุยมา
สวัสดีครับ
นะฮะ นะฮะได้รับเกียรติจากน้องลุยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักกันนะครับว่าตอนนี้น้ำหนักของน้องลุยเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่
โอ้อายเขาว่ะพี่เห็นน้ำหนักด้วย
เก้าสิบครับหกสิบแปดจุดสี่นะฮะนะครับเมื่อกี้นะฮะน้องลุยนะครับน้ำหนัก หกสิบแปดจุดสี่ นะครับนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบด้วยวิธีพิเรนพิเรนตามสไตล์ของเรานะครับอ่ะไอ้ลุยขึ้นบนสเก็ต
คนเดียวก่อนฮะ
นะฮะนะครับคัน Komi Tyson นะครับกับสาย พี อี นะฮะโคมิเพนะครับ พี อี สิบ นะครับการ challenge ครั้งนี้นะครับเราจะมา งัดน้องลุยนะฮะที่มันอยู่บนสเก็ตบอร์ดนะครับด้วยคัน Komi Tyson นะครับกับ พี สิบ นะฮะ อ่ะพร้อมยังแชมป์
อ่ะพร้อม
ลุย
ที่ที่ ที่สิบเอ็ดที่ที่
งัดเข้าไปงัดเข้าไปงัดเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยล้มแน่
เฮ้ยสนุกดีนะเนี่ย
งัดกลับงัดงัด เอางัดกลับงัดงัดงัดเข้ามางัดเข้ามาเออ
เดี๋ยวนะคราวนี้ถ้าล้มนี่หน้าแหกเลยเนี่ย
เป็นไงบ้างครับ
ดูดูดูเดี๋ยวติดเดี๋ยวติด
นี่นะครับก็อันนี้ฮะน้องลุยนะครับน้ำหนักเท่าไหร่นะ หกสิบแปดจุดสี่ ใช่ไหม โอเคคราวนี้ไอ้แก๊งมันไม่พอนะครับ
ไม่พอ
มันไม่พอนะครับก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มน้ำหนักไปอีกคนนึงนะครับแล้วดูว่า
ใช่ไหม
คันจะรับไหวไหมนะฮะ กับการงัดขนาดนี้นะครับมาเดี๋ยวดูน้ำหนักของคุณแก๊งนะครับ แปดสิบหกจุด
แปดสิบห้าจุดเก้า
แปดสิบห้าจุดเก้านะครับไปซ้อนซ้อนท้ายเพราะน้ำหนักรวมร้อยกว่าโลนะครับที่อยู่บนสเก็ตนะครับแล้วเรามาดูกันว่าคันจะวัดงัดไหวไหมตอนนี้นะครับน้ำหนักที่อยู่บนสเก็ตเนี่ยร้อยกว่าโลนะครับร้อยกว่าโลเอาพร้อมไหม
ไป
แสงพร้อมไหม ลุยไป ที่มือ งัดเข้าไปเอองัดเข้าไป งัดเข้าไป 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 เออ งัดเข้าไป สามไป
โอ้ย ได้ว่ะ